กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์วันนี้ศิษย์จะเข้ามาสอบถามพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของการสวดมนต์ ว่าสวดมนต์เราสวดเพื่ออะไรอานิสงส์ของการสวดมนต์ จะส่งผลยังไงกับคนที่สวดบ้าง แล้วก็ การสวดมนต์ที่ดีที่ถูกต้อง เราควรทำอย่างไรเจ้าค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรนะ สำหรับคำว่าสวดมนต์นะอันนี้ก็เป็นที่นิยมนะเป็นที่นิยมของหมู่ชาวพุทธนะที่เราจะสวดมนต์กันนะ การสวดมนต์นะก็จริงๆมันก็คือการท่องบทก็คือเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาท่อง แต่เดิมเนี่ยก็ต้องอย่าลืมว่า พระพุทธเจ้าเป็นชาวอินเดีย ท่านก็สอนเป็นภาษาอินเดีย แล้วเราก็มาบันทึกกันในภาษาบาลี นะแล้วเราก็ท่องบทบาลีกันมา เมื่อก่อนอย่างพระเนี่ยจะต้องเรียนบาลี แล้วก็ท่องเพื่อมันจำได้ คราวนี้คนที่เรียนบาลีก็จะรู้ภาษาบาลีว่าไอ้ที่ท่องแปลว่าอะไร แต่คราวนี้พวกเราซึ่งเป็นฆราวาส ไม่ได้จบบาลีกันมาสักคนหนึ่ง คราวนี้พอเราสวด เราก็เลย สวดได้แต่ท่องจำ ขึ้นใจแต่ไม่เข้าใจ นะคราวนี้ปัญหาก็คือมันท่องจำขึ้นใจแต่ไม่เข้าใจ เราก็เลยไม่สามารถนำคำสอนของพระเจ้า มาใช้ในการปฏิบัติ เราก็เลยเข้าใจแต่ว่าสวด สวดสวดแล้วทำไมสวดได้สมาธินี่คืออานิสงส์เบื้องต้นได้แน่นอน ได้สมาธิได้ศีลแต่ปัญหาคือ และปัญญา เราสวดได้จากสมาธิ ได้ศีลแต่ไม่มีปัญญา แล้วที่สำคัญมันมีมากกว่านั้นตรงที่ว่าเราสวด เพื่อให้ขลังเพื่อให้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้รวยทั้งๆที่จริงๆความขลัง ก็คือการนำคำสอนพระองค์ไปปฏิบัติ นะเมื่อเราปฏิบัติตามคำสอนจึงจะได้อานิสงส์อานิสงส์ก็คืออะไรความไม่เป็นทุกข์ นะเพราะคำสอนของพระองค์จะเป็นการปฏิบัติปฏิบัติแล้วมันไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อนตนเองไม่เดือดร้อนผู้อื่น แต่ถ้าเราสวด เพื่อจะเอารวยเอาเฮง เล่นอบายมุขต่างๆ ก็ยังเป็นคนพูดจานะหยาบคายเป็นคนพูดโกหกพูดอะไรอันนี้ไม่มีประโยชน์ แต่เธออาจจะได้สมาธิบ้าง นะได้สมาธิบ้างมันทำความสบายใจขณะที่สวดมนต์ก็แค่นั้นเอง นะซึ่งมันน้อยมากเพราะฉะนั้นเหมือนเราไปซื้อสินค้าเราก็อยากได้สินค้า นะที่มันมีประสิทธิภาพคุณภาพเต็ม 100% เพราะฉะนั้นถ้าเราสวดเฉพาะ สวดเป็นภาษาบาลีแล้วไม่เข้าใจไม่สามารถแปลได้ ก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะอย่างที่เรานิยมสวดกันอย่างเช่นธรรมจักร จริงๆบทนี้เนี่ยเป็นบทที่ เยี่ยมที่สุดเลย พระอาจารย์ที่ชอบมากนะเพราะว่าพระองค์บอกเลยว่าสิ่งที่พระองค์ลองปฏิบัติลองผิดลองถูกมาแล้วหนึ่งในเรื่องของหย่อนในกามพระองค์ก็ลองมาแล้วพระองค์ก็บอกว่ามันไม่สามารถดับทุกข์ได้นะ ในเรื่องของการทรมานตนให้ลำบากพระองค์ก็บอกอย่าไปทำนะสองทางนี้อย่าไปทำนะพระองค์ก็เลยตรัสรู้ทางสายที่3ที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8 นะแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์8พระองค์ก็บอกไงว่าทำให้เกิดจักษุ นะทำให้จักษุพระองค์เกิดขึ้นนะจักษุกรณีญาณกรณีเกิดความรู้ขึ้นอุปสมายะเกิดความสงบอภิญญายะเกิดความรู้ยิ่ง สัมโพธายะเกิดความรู้พร้อมนิพพานายะสังวัตติเป็นไปพร้อมเพื่อจะนิพพาน ว้าว โอ้พระองค์ นะ ทรงตรัสรู้สิ่งที่วิเศษที่สุดเลยแล้วบอกขั้นตอนในการที่จะปฏิบัติ นะ แต่เราสวดเอาอะไรเอาศักดิ์สิทธิ์เอาขลัง เพราะนั้นถามหลายคนว่าธรรมจักรพระองค์สอนอะไรบ้าง ไม่รู้แต่สวดได้ไหมได้ สวดภาษาอะไรภาษาบาลี หรือเราจะเรียกว่าภาษาอินเดียก็ได้ แล้วเข้าใจไหมไม่เข้าใจ เราเปลี่ยนธรรมจักรเป็นภาษาอังกฤษยังสวดง่ายกว่าไหม น่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่าใช่ไหมเพราะเรายังรู้จักภาษาอังกฤษแต่ภาษาอินเดียเราไม่รู้จัก คราวนี้ถ้าสวดต้องแปล นะคราวนี้มนต์เนี่ยมันแปลว่าคิด คำว่ามนต์เนี่ยมันแปลว่าคิดคราวนี้เราท่องไปสวดไปก็คือท่องไปคิดไป เธอจะเกิดความเข้าใจทันทีแล้วว่าอ๋อ พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้อริยมรรคมาก่อนนี่ มันจึงทำให้เกิดจักษุ นะเพราะอริยมรรคขึ้นด้วยสัมมาทิฏฐิ จักษุเกิดจักษุกรณีญาณกรณี นะเกิดญาณญาณคือความรู้อภิญญายะเพื่อความสงบอ๋อถ้ามันรู้แล้วมันก็ หายสงสัย จิตมันก็สงบเพราะนั้นคนเราถ้ายังสงสัยยังข้องใจ จิตมันก็ไม่สงบ แต่ถ้าเราหมดสงสัยแล้วเราเข้าใจแล้ว มันก็สงบ อภิญญายะสัมโพธายะเพื่อความรู้พร้อมเอาเป็นว่าเรารู้เพียงพอนะรู้เพียงพอไม่ต้องรู้พร้อมขนาดใบไม้ทั้งป่าของพระองค์รู้เพียงพอแค่ใบไม้กำมือเดียวของพระองค์พอที่จะดับทุกข์ได้แค่นี้เราก็พอใจแล้วนะสัมมาโพธิ นิพพานายสังวัตติเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานเอาเป็นว่ายังไม่นิพพานถึงที่สุดเอานิพพานน้อยๆในชีวิตประจำวันใช่ไหมพอที่เอาความรู้ของพระองค์เนี่ยไปแก้ปัญหาดับความทุกข์ความเดือดร้อนนะความฟุ้งซ่านความรำคาญความพอใจไม่พอใจในชีวิตประจำวันได้เนี่ยแค่นี้ก็ใช่ไหมเพียงพอแล้วแทนที่จะต้องมานั่งสวดมนต์เราเอามนต์มาปฏิบัติแล้วเป็นมนต์ที่เราเองเนี่ยเป็นมนต์ ถูกไหมเพราะเราคิดจนกระทั่งเอามาปฏิบัติแล้วได้ผลแล้วมันก็เลยเราก็เป็นมนต์เพราะนั้นยันกันคาถากันผีคาถากันผีถามว่าถ้าเธอเจอผีแล้วเธอจะท่องคาถาถ้าเธอกำลังกลัวอยู่เนี่ย จะท่องได้ไหม พระอาจารย์ลองมาแล้วท่องไม่สำเร็จ <laughs> แต่ถ้าเรามีสติมีสัมปชัญญะ ใช่ไหม ไม่ต้องท่องก็ได้ มีสติมีสัมปชัญญะพิจารณาดูว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นหรือไอ้เสียงที่เราได้ยินนั้นคืออะไร เสร็จแล้วค่อยๆตั้งสติพิจารณาพิจารณาไม่รู้เอาไฟฉายส่องดู พอดูแล้วอ๋อมันคือเสียงนี้มันคือสิ่งนี้ดูชัดเจนแจ่มแจ้ง ก็เกิดความเข้าใจเมื่อเกิดความเข้าใจความกลัวก็หายไปนะตรงนี้เป็นมนต์ละเห็นไหมสติและสัมปชัญญะถ้าเรานำมาใช้นะแต่ถ้าเราท่องแบบไม่มีสติมันก็ไม่เป็นมนต์อยู่ดีนะเพราะนั้นตรงนี้คือคำว่าสวดมนต์สวดแล้วมันต้องได้อะไรอานิสงส์ก็คือ1ได้ศีล2ได้สมาธิ3ได้ปัญญาได้ความรู้ความแจ่มแจ้งความเข้าใจ นะเพราะนั้นมันไม่ใช่ท่องแค่ขึ้นใจแต่มันต้องท่องจนเข้าใจแล้วนำมาใช้งานได้นะเพราะนั้นคำว่ามนต์ก็คือนำคำสอนของพระพุทธองค์มาสาธยายนะสาธยายแล้วเกิดความเข้าใจแล้วนำไปปฏิบัติจนกระทั่งมันบังเกิดผลก็คือสามารถ ทำความเย็นก็คือความไม่เดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจนะทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่น เจริญพร
พระอาจารย์เจ้าคะอย่างนั้นการสวดมนต์ที่ถูกต้องเราควรจะแปลด้วย เหมือนบทสวดที่พระอาจารย์นำสวดทุกวันตอนบ่ายก่อนที่จะเข้าการเรียนการสอน จะมีบทสวดแล้วก็คำแปล ซึ่งคำแปลเนี่ย บางครั้ง จิตเองก็เข้าใจไม่ค่อยกระจ่างนะเจ้าคะก็จะมีแต่พระอาจารย์เนี่ยจะช่วยอธิบายในเรื่องของอรรถะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำแปลที่พระพุทธองค์ทรงสอนเนี่ยแปลอย่างไร นำไปใช้อย่างไรได้ ตรงจุดนี้ค่ะ การสวดมนต์ที่ดี เราก็ควรที่จะต้องมีทั้งบาลีและคำแปล ถูกไหมเจ้าคะ
สำหรับปัญหานี้ เพราะนั้นก็ควรจะสวดแปลด้วย คิดด้วย ค้นคว้าด้วย นะมันต้องมี3ส่วนอย่างนี้ สวดแปลเข้าใจ แต่เข้าใจไม่แจ่มแจ้งนำมาคิดพิจารณา แต่คำไหนที่ยังไม่เข้าใจแจ่มแจ้งไม่เข้าใจลึกซึ้งค้นคว้าหามาอีกทีหนึ่งอย่างบางทีอย่างคำว่าวิปฏิสารเนี่ย เอาเรามาอ่านวิปฏิสาร ก็แปลมาแล้วนะ วิปฏิสารแล้วคืออะไรก็ต้องมาแปลคำว่าวิปฏิสารแล้วก็ไปค้นคว้าคำว่าวิปฏิสารอ๋อมันแปลว่าทำไปแล้วนะมันจะเดือดร้อนในอนาคตนะ อย่างเช่นเราชอบกินทอฟฟี่กินลูกอมทุกวันเนี่ยชอบกินเค้กชอบกินของหวาน กินตอนนี้อร่อยแต่จะไปเดือดร้อนในอนาคตก็คือเบาหวานฟันผุ นี่เขาเรียกว่าเป็นวิปฏิสารทำในวันนี้แต่มันไปเดือดร้อนในวันข้างหน้า ส่งผลไปในวันข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกเป็นวิปฏิสารเห็นไหมบางทีเรา สวดถ้าเป็นบาลีเลยเราไม่เข้าใจ 100% นะแต่ถ้าเราแปลแล้วมันยังมีบางคำที่มันเป็นศัพท์เฉพาะนะถ้าสมัยนี้เขาเรียก technical term นะของ ธรรมะ เราก็ต้องเอาคำนั้นมาค้นคว้า บางทีคำบางคำค้นคว้ามาแล้วเฉพาะคำคำเดียวเนี่ยได้ความหมายตั้งเยอะแยะเลย นะเห็นไหมเราก็จะเห็นว่าพุทธศาสนาเนี่ยบางทีท่านสอนไว้นิดเดียว แต่พอมาขยายมาค้นคว้าเนี่ยแต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำให้ความหมายต่างๆต่างๆต่างๆออกไปอีกมากมายเลยนะเพราะนั้นมันเป็นอะไรที่ละเอียดและลึกซึ้ง และที่สำคัญบางคำแปลออกมาแล้วยังไม่เข้าใจ ต้องเอาไปลงมือปฏิบัติก่อน นะ อย่างเช่นจักษุกรณีจักษุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา เกิดแบบไหน แล้วตาเราก็ลืมอยู่นี่เนี่ย แต่ตาตรงนั้นคือตาอะไรตาที่เห็นไปตามที่เป็นจริง เห็นยังไง หิวเห็นไหมว่าหิว คราวนี้ความเห็นถูกต้องก็คือหิว แต่อยากเนี่ย อันนี้เห็นถูกหรือเห็นผิด
เห็นผิดเจ้าค่ะ
ใช่ไหมเพราะจริงๆความหิวเป็นความต้องการของร่างกายแต่ความอยาก
เป็นความต้องการของจิตใจ
ของกิเลส <laughs> นะเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยเป็นความเห็นหรือยัง
เห็นเจ้าค่ะ
เห็นที่ไหนเห็นที่ตัวเราเลยใช่ไหม
ใช่
คราวนี้ถ้าเราแยกออกว่าไอ้ความเห็นนี้คือความหิวนะหิวไปหาอะไรไปดูซิมีอะไรกินกินกินไปแต่ถ้าเป็นความอยากไม่อร่อยอยากไปกินร้านนู้น อยากไปกินอันนั้น ต้องขับรถไปต้องวิ่งไปเหนื่อยแทบตายเพื่อจะไปกินให้หายอยากเห็นไหมนี่เขาเรียกว่าความเห็น นะความเห็นถ้ามันเห็นถูกต้องอย่างเงี้ย นะอันนี้เรียกว่าจักษุ นะจักษุจะต้องเห็นถูกต้องตามที่มันเป็นจริงนะเห็นแล้วว่าสิ่งนี้เป็นคุณสิ่งนี้เป็นโทษสิ่งนี้มันอร่อยแต่ถ้าอร่อย แล้วติดอกติดใจมันก็จะเป็นกิเลสและเป็นความทุกข์แล้วก็ต้องไปแสวงหาเพื่อให้ได้มาซึ่งมันลำบากลำบน นะเพราะนั้นมีอะไรกินก็กินตามอัตภาพก็กินที่ชอบนั่นแหละเพราะคนเราอย่างคนกรุงเทพอาจจะชอบกินข้าว กินข้าวข้าวเจ้า คนอีสานชอบกินข้าวเหนียว ได้ไม่มีปัญหาเพราะมันเป็น ความชอบตามวัฒนธรรมตามประเพณีของเขากินได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรจะกินข้าวเหนียวก็ได้กินข้าวเจ้าก็ได้ นะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้บอกว่าอันนี้เป็นกิเลส นะเพราะนั้นฝรั่งก็ต้องกินข้าวบาเล่ กินขนมปังเพราะเขาชอบของเขาแบบนั้น นะอันนี้ไม่ได้เป็นกิเลสเพราะมันเป็นพื้นฐานที่เขากินกันมา แต่ไอเราเนี่ยเกิดอยากจะกินอะไรเกิดกินอยากจะกินไอ้แพงๆไอ้แซลมอนไอ้อะไรอ่ะไอ้ซูชิอะไรก็ไม่รู้ล่ะนะไอ้อย่างเงี้ยเราอยากละจะต้องบินไปกินที่ญี่ปุ่นบ้างต้องบินไปกินที่อะไรนิวซีแลนด์อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยอันนี้ยุ่งละอันนี้เป็นกิเลสละอันนี้เป็นความอยากละมันไม่ใช่ความเห็นละนะอันนี้เป็นความไม่เห็นละนะไม่เห็นว่าฉันกำลังอยากแต่ถ้าเราเห็นเราก็จะรู้ว่าเราหิวหิวก็ไปหาอะไรกินก็เท่านั้นแหละ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นไหมถ้าเราคิดด้วยปฏิบัติด้วยเราก็จะเกิดความเข้าใจว่าอ๋อความเห็นก็คือมันเห็นจริงๆตามที่มันรู้สึกอยู่นะเห็นว่าหิว นะเห็นว่าอยากถ้าอยากเป็นกิเลสถ้าหิวเป็นธรรมะเนี่ยเรื่องมันมีอยู่แค่นี้แหละนะเจริญพร